สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมนะครับโต้ง อัครนัฐนะครับ วันนี้ก็ได้นำรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับ คราวนี้เนี่ยเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับจอบเล็กนะฮะที่เอามาเปรียบเทียบกัน2องค์นะครับเป็นพิมพ์แข้งตรงกับตาขีดนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับคราวนี้ก็จะเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับ คราวนี้รูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับก็จะแบ่งเป็น พิมพ์มือรองนั่งกับไม่มีมือรองนั่งนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนลองดูนะครับ เพื่อนลองดูเนี่ยอันนี้ก็จะมีมือรองนั่งก็จะมีตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้มือรองนั่ง โอเคคราวนี้ ในเรื่องของ หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ทรงเนี่ยสำคัญมากนะครับเราต้องแม่นพิมพ์นะครับอยากให้เพื่อนๆจดจำใบหน้านะครับใบหน้าของท่านค่อนข้างจะเรียวนะครับแต่คางเนี่ยยื่นแหลมออกมานะครับเพื่อนๆคางแหลมนะครับลึกนะครับ คางยื่นนะครับนั่นนะครับความหมาย ก็คือประมาณว่าเห็นไหมฮะ คางจะลึกมากนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ลึกเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆสังเกตใบหน้านะครับเห็นไหมฮะ นะครับ เรียวนะครับแล้วก็ คางแหลมยื่นออกมานะครับ หูจดจำใบหูนะครับแตะบ่านะครับ หูเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะลึกนะฮะเพื่อนๆลองดูนี้นะครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ หู ลึกมากๆนะครับนี่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่ใบหู นะครับ นอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับเส้นสังคติ หนาลึกนะครับริ้วจีวรเนี่ยครับต้องแหลมคมแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยหุ่นเทียนเป็นแบบนี้ครับ นะครับเพราะนั้นพอหล่อออกมาเนี่ยก็จะได้ตามหุ่นเทียนเห็นไหมฮะ เนี่ยแหลมๆเลย ริ้วจีวรเห็นไหมฮะเป็นชั้นๆๆๆนะครับเห็นไหมฮะ คม และเนี่ยครับลึกมากนะครับ นี่นะครับสังคติ เป็นสันเลยนะครับลึก นะครับ แล้วก็มาดูอีกฝั่งนะครับด้านขวาขององค์พระเห็นไหมฮะ ริ้วจีวรคมลึกนะครับ เนื่องจากว่า พิมพ์นิยมนะครับจะเป็นการหล่อแบบเทช่อนะครับก็จะเป็นแม่พิมพ์ด้านหน้าด้านหลังประกบกันเพื่อนๆเลยจะเห็นนะครับแล้วก็ต่อสายชนวนนะครับทางก้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับด้านหน้าด้านหลังแล้วก็จะเห็นเป็นตะเข็บใช่ไหมฮะนี่นะฮะชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็มาต่อชนวนนะครับ ที่ก้นนะครับต่อสายชนวนเพื่อในการเทน้ำทองนะครับ ในการเทน้ำทอง และอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆจะสังเกตได้ก็คือว่า เมื่อ ตัดเดือยออกแล้วเนี่ย ก็จะมีการตะไบนะครับในการตะไบจะสังเกตนะครับก็จะมีเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะฮะนี่ตรงนี้ ลักษณะจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็ตะไบก็แล้วแต่ฮะบางองค์อาจตะไบแล้วก็ยังเห็นร่องรอยนะครับหรือบางทีอย่างองค์เนี้ยก็ตะไบจนเรียบเลยแล้วก็ จนเห็นร่องรอยนิดเดียวแต่ก็ต้องมีให้เห็นบ้างนะครับเนี่ยนะฮะเพื่อนๆก็สังเกตว่า สายชนวนเนี่ยก็ต้องต่ออยู่ตรงช่วงประมาณนี้อีกจุดหนึ่งเนี่ยอยากให้เพื่อนๆสังเกตกันก็คือตรงนี้นะครับ ตะไบ ขนาดของตะไบ ผมนี่ ความหยาบของตะไบเพื่อนๆสังเกตเลยนี่ เห็นไหมฮะ นี่ นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยแล้ววันนะนะครับผิวนะครับก็เป็นเหลืองชัดเจน เหลืองอมเขียวเลย เนี่ยเป็นรอยตะไบ เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ยที่เป็นหลุมเล็กๆเนี่ยครับก็เหลือทิ้งไว้นะฮะเพราะตะไบเกือบที่จะเรียบไปทั้งหมดเลยนะครับแต่ก็เห็นร่องรอย นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่เราจะสังเกตเห็นรอยตะไบก็คือตรงนี้นะครับ ตรงฐานเนี่ย นะครับ นะเห็นไหมฮะ นี่ เห็นไหมฮะ เป็นรอยตะไบ นี่ เห็นไหมฮะนี่ตะไบ เก็บรอบๆฐานเลย นะฮะ นะครับ คราวนี้ พอเรามาถึงเรื่องของธรรมชาตินะครับเรื่องของพิมพ์ทรงนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะฮะเนี่ยนะครับการวางขานะครับริ้วจีวรนะครับมีความคมชัด นะครับเป็นร่องเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับชัดเจน นะครับ ด้านข้าง ขนาดของ รูปหล่อเนี่ยนะครับบางๆนะครับไม่ได้หนามากนะครับ ศีรษะของท่านกลมนะครับ ด้านหลังเห็นไหมฮะ ริ้วจีวรนะครับ คมชัดมากๆนี่นะฮะ คือหล่อได้ดีมากๆครับเนี่ยนะครับ หุ่นเทียนตีมาได้แบบว่า ได้มิติแล้วก็ มีความคมชัดมากๆเลย ขนาดพระแบบว่าเป็นร้อยปีแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย ด้านหลังมีความคมนะฮะ เนี่ยเพื่อนเห็นรอยตะไบไหมฮะเนี่ยรอยตะไบ ออกเป็นเหลืองๆอมเขียวเห็นไหมฮะ แล้วก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ยนะครับสนิมแดงๆนะครับก็เป็นธรรมชาติของเนื้อ ทองเหลืองผสมนะครับ เกิดจากการเก็บรักษาพอเกิดสนิมเนี่ยก็จะออกเป็นวันนะออกเป็นแดงๆสนิมออกเป็นแดงๆอย่างนี้ นะครับ แล้วคราวนี้อยากให้เพื่อนๆพิจารณาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรครับเม็ดแร่นะ ที่เรียกกันว่าเม็ดแร่ ความเห็นส่วนตัวผมนะครับเพราะเนื่องจากว่า เป็นการหล่อโบราณนะครับแล้วก็แม่พิมพ์ประกบคราวนี้เขาก็จะทาด้วยดินนวลใช่ไหมครับดินนวลก็จะเป็นดินมีดินมีทรายแล้วก็มีการพอกด้วยดินแล้วก็ทรายหยาบแล้วก็มาขึ้นลวดเพื่อให้ล็อกตัวหุ่นเทียนไว้นะครับพอเทน้ำทองเข้าไปเนี่ย น้ำทองเดือดๆเนี่ยเข้าไปผมก็มองว่าน่าจะเป็นเม็ดทรายเนี่ยแหละครับที่ไม่ไหม้นะครับแล้วก็จะ ติดกับองค์พระเลยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นสังเกตครับว่า เม็ดที่เราเรียกว่าเม็ดแร่เนี่ยดำๆเนี่ยนะฮะจะติดเข้าไปกับองค์พระเลย เนี่ยจะติดทั่วองค์พระเลยครับเนี่ย เพื่อสังเกตดูนะฮะเนี่ยเห็นไหมเต็มเลย เนี่ยอันนี้เป็นจุดพิจารณา อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับของรูปหล่อ นะครับ พิมพ์นิยมของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเห็นไหมฮะ เพื่อนๆดูนะครับหลังศีรษะขององค์หลวงพ่อเห็นไหมฮะ เนี่ยไล่ลงมานะครับเต็มเลย นะครับ ต้องเห็นนะฮะต้องมีอยู่ แล้วก็พวกคราบขี้เบ้านะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยคราบขี้เบ้ายังมีอยู่เลย นะครับนี่ก็เป็นจุดพิจารณาได้อีกจุดหนึ่งนะครับ การพิจารณาของ รูปหล่อนะครับก็มีจุดพิจารณาคือเรื่องของแม่พิมพ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการหล่อนะครับขี้เบ้านะครับเม็ดแร่นะครับแล้วก็วรรณะความเก่าของโลหะ นะครับ ก็ต้องพิจารณา ไปด้วยกันนะครับ ให้เพื่อนชม นะครับลึก นะครับขี้เบ้าเห็นไหมฮะ ก็จะติดตามซอกนะครับให้เห็นอยู่ หลายๆส่วนด้วยกันนะครับก็จะเป็นจุดที่เราสามารถนำมาพิจารณาธรรมชาติของรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานได้นะครับพิมพ์นิยม นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะลองสังเกตเห็นนะครับ ก็จะออกเป็นใหญ่ๆที่แตกออกมาเป็นใหญ่ๆเดี๋ยวผมลอง นะ ให้ชัดๆนิดนึง นี่ฝั่งนี้ เห็นไหมฮะเพื่อนๆจะเห็นเป็นแตกเป็นใหญ่ๆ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 เนี่ยครับ นะครับเพราะเนื่องจากว่าโลหะนะครับมีความเก่าอายุเป็นร้อยปีนะครับ ก็จะมีการหดตัวนะครับแล้วก็เมื่อผ่านการระยะเวลามาเป็นร้อยปีเนี่ยก็จะเกิดเป็นลักษณะเป็นอย่างนี้ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ ถ้าเราเห็นเนี่ย เราสามารถพิจารณา ได้เลยนะครับก็เป็นจุดพิจารณาสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นใยแมงมุม ครับนี่ งดงามมากๆนะครับแล้วก็หล่อได้ ตีหุ่นเทียนได้งดงามสวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆลองดูสิครับพระเป็นร้อยปี นะครับนี่ผมให้ดู อีกนิดนึงนะครับด้านหลัง สวยงามจริงๆนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ถ้าหากเพื่อนๆมีพระแบบนี้นะครับหลวงพ่อเงินหรือว่า ต้องการจะให้ผมเช่านะครับผมยินดีรับเช่านะครับเหรียญคณาจารย์นะครับพระเบญจภากีนะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับหลายๆช่องทางด้วยกันสามารถส่งรูปเข้ามาให้ผมได้ทาง LINE แอดนะครับ @tong86 หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยหรือว่านัด เข้าไปเพื่อ พูดคุยดูพระอะไรเนี่ยนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0928022332 นะครับผมโต้ง อัครนัฐนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณสำหรับการติดตามชม สวัสดีครับ